สวัสดีครับพบกับ EP พิเศษนะฮะก็เป็นการอัดวิดีโอจากที่บ้านนะฮะผมก็เลยขออนุญาตเอาแมสออกนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงการเตรียมตัวในการทำแลบวันที่ 13 นะเรายังมีเวลา 1 สัปดาห์ในการเตรียมตัว ซึ่งสิ่งที่เราจะมาพูดก็คืออันนี้เลย ATK ในการตรวจโควิดนะครับ ซึ่งจะต้องมีการสุ่ม ตอนนี้เนี่ยผมได้มาจากคณะ 3 ชุดนะสามารถที่จะแจกฟรีให้ได้นะถ้าเกิดว่าไปซื้อมันก็ประมาณ 150 บาทนะที่ร้านขายยา ก็เป็นการ test ด้วยน้ำลายนะครับ อันนี้ สามารถใช้น้ำลาย test ได้ ใครที่ต้องการนะ ไม่อยากซื้อนะ สามารถที่จะมาขอได้เลยนะ ถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงมานะ คนเรามันต้องรู้ตัว ถ้าเกิดว่ารู้ตัวแล้วก็มาตรวจซะสำหรับคนที่รู้ตัวว่าไม่ได้ไปเสี่ยงไม่ติดแน่นอนก็ไม่ต้องนะ เราไม่อยากจะสุ่มอ่ะ คุณจะต้องเช็คเองว่าคุณรู้ตัวไหม ถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวนะ สัปดาห์หน้าสามารถที่จะมาขอผมได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะต้องไปอัดวิดีโอ เพื่อที่จะเตรียมการสอนแลบที่ห้องที่ตึก 15 ชั้น 4 อยู่แล้ว และก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการนะ ผมจะเตรียมไว้เลยฮะ3ชุด และก็รีบมาขอนะฮะ มาก่อนได้ก่อน และเดี๋ยวเจอกันวันทำการทดลองครับ